ไม่พลาดทุกข่าวการซื้อขายนักเตะที่ช่องภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า Official เฟเนบาเช่คว้าตัวอันเดอร์สันตาลิสกากองหน้าชาวบราซิเลียนจากอัลนัสเซอร์ด้วยค่าตัวที่ไม่เป็นการเปิดเผยโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัวแพทริกดอกูแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กของสโมสรเลเช่เป็นที่เรียบร้อยโดยค่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะปล่อยตัวกาเซมิโร่กองกลางจอมเก่าชาวบราซิเลียนในรูปแบบของสัญญายืมตัวโดยผีแดงจำเป็นต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะส่วนหนึ่งเพื่อผลักดันดีลการย้ายทีมของดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีให้เกิดขึ้นร็อบ ดาวสัน อาเอสโรมาแสดงความสนใจที่จะขอยืมตัวกาเซมิโร่มาใช้งานแต่จำเป็นต้องขายเลอันโดรปาเลเดสกองกลางตัวรับชาวจันไตออกไปซะก่อนเดลี่เมล เวสต์แฮมยูไนเต็ดแสดงความสนใจจะเซ็นฟรีแองเจิลโกเมสกองกลางทีมชาติอังกฤษที่กำลังจะหมดสัญญากับลิวหลังจากจบฤดูกาลนี้เลอกิฟ มีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยากจะขอยืมตัวอีแวนเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งไอริชของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปใช้งานแต่ในขณะเดียวกันเจ้านกนางนวลก็พร้อมพิจารณาขายขาดหัวหอกในวัย ยี่สิบ ปีหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม The Athletic ขณะที่ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นสโมสรนอกอังกฤษที่แสดงความสนใจในตัวเฟอร์กูสันอย่างจริงจังฟลอเรียนเพรเทนเบิร์ก ราชาขาวเรอัลมาดริดตัดสินใจจะไม่ซื้อใครในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ มาก้า บียาเรอัลตกลงกับอินเตอร์มิลานได้เรียบร้อยสำหรับดีลขอยืมตัวเทจอนบูคาแนนฟูลแบ็กทีมชาติแคนาดามาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้และยินดีรับผิดชอบค่าเหนื่อยนักเตะแบบเต็มจำนวนโดยเข้าใจว่าเรือดำน้ำสีเหลืองมีออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ด้วยฟาบริซิโอ โรมาโน โตริโนปิดดีลยืมตัวเอลจิฟ เอลมาสกองกลางทีมชาติมาซิโดเนียเหนือของแอร์แบร์ซิกมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดที่ราคา สิบเจ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อยสิบสอง ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน ยูเวนตุสพร้อมพิจารณาขายดักลาส ลุยส์กองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนที่ราคา สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท กาเซตาเดโลสปอร์ต ไบเออร์เลเวอร์คูเซนปิดเดียวยืมตัวมาริโอ เอโมโซเซนเตอร์แบ็กชาวสเปนิชของ ไอ เอส โรม่ามาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้พร้อมรับผิดชอบจ่ายค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนฟาบริซิโอ โรมาโน มาติสเตลกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจเรื่องอนาคตตัวเองเรียบร้อยโดยเจ้าตัวต้องการย้ายทีมภายในเดือนนี้ซึ่งทางสโมสรและนักเตะเตรียมพิจารณาทางเลือกต่างๆร่วมกันฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก เชลซีเป็นสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวมาติสเตลตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมแล้วแต่ยังมีอีกหลายสโมสรที่อยากได้ตัวหัวหอกในวัย สิบเก้า ปีไปร่วมทัพฟาบริซิโอ โรมาโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมร่วมวงล่าตัวมาติสเตลเช่นกันหากอเลฮันโดร กานาโชหรือมาคัส แรชฟอร์ดย้ายออกไปในช่วงมกราคมนี้ฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก คาริม อเดเยมี่ปีกจอมพลิ้วชาวเยอรมันของบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเตรียมโยกซบนาโปลีแถมได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกล่าสุดตัดสินใจจะไม่ย้ายไปไหนในเดือนนี้และได้แจ้งให้ทุกสโมสรที่ให้ความสนใจรับทราบเรียบร้อยฟาบริซิโอ โรมาโน เนย์มาร์กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนที่เพิ่งแยกทางกับอัลฮิลาลจะเซ็นสัญญาไปเล่นให้กับซานโตสอดีตต้นสังกัดในลีกบ้านเกิด หก เดือนโดยไม่มีออปชั่นขยายสัญญาเพราะต้องการคัมแบ็กเวทียุโรปฤดูกาลหน้าฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก วิกตอร์ โบนิเฟสกองหน้าร่างใหญ่ชาวไนจีเรียของไบเออร์เลเวอร์คูเซนพร้อมเก็บข้าวของย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียกับสโมสรอัลนาเซอร์โดยตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาฟาบริซิโอ โรมาโน คาดว่าค่าตัวของโบนิเฟสน่าจะอยู่ที่ราว หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทโดยนักเตะจะได้รับค่าเหนื่อยปีละ สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทฟลอเรียน เพลเทนเบิร์ก หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม